ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วแวะชมแวะดูนะคะพี่หมอจะเลือกไพ่5ใบนะคะ คลิปนี้จะไม่มีหัวข้อมาดูกันว่าไพ่อยากเล่าเรื่องราวอะไรสำหรับคุณดวงชะตาคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะจะเปิดไพ่ให้5ใบเลย นะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วพี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะเพื่อรับพลังงานดีๆไป มาค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลย1อ๋อมา2ใบ3 4 5ได้ละ5ใบเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่5ใบนี้พลังงานของไพ่บอกว่าว้าว ช่วงเร็วๆนี้ธุรกิจการงานของคุณดีมากๆนะคะไพ่8ไม้เท้าหยิบจับทำอะไรก็งอกเงยธุรกิจเห็นเงินเห็นกำไรดีเลยแหละตกลงเจรจาดีลงานอะไรช่วงนี้สำเร็จการงานอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครรองานเนี่ยสำเร็จใครมีปัญหาเรื่องการงานจะแก้ไขได้8ไม้เท้าดีมากตกไพ่ราชินีไพ่ความสุขสบายไพ่ความมั่งคั่งไพ่ความโชคดีนะคะตัวเลขที่อยู่รอบๆตัวคุณให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใส่ที่บ้านให้โชคนะคะช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเรื่องงานเรื่องเงินรอเงินได้เงินนะไพ่ใบนี้หมายถึงความสุขสบายนะไพ่ราชินีถ้วยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ช่วงนี้วางแผนเรื่องการงานสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูเมตตานะคะ มาดูใบนี้ว้าวใบนี้ได้เงินค่ะ8เหรียญรอเงินได้เงินนะ ผู้ชายนี่นารีอุปถัมภ์ผู้หญิงนี่จะมีผู้ชายแบบคอยดูแลคอย support ด้วยนะคะแปลว่าดวงอุปถัมภ์ค่อนข้างโดดเด่นเงินได้มาจากคำพูดแล้วก็คุณเป็นคนที่เก่งขยันหาเงินทำงานอยู่แล้วแล้วก็มีดวงอุปถัมภ์ด้วยได้เงินหลายทิศหลายทางหลายช่องทางเข้ามานะคะมาดูใบที่4ใบที่4ราชาดาบพยายามแก้ไขปัญหาอะไรอยู่สำเร็จคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอเป็นคนที่ไม่ยอมใครก็แล้วกันประมาณนี้แต่อะไรที่มันผิดคุณเป็นคนยอมรับผิด แล้วก็แก้ไขแต่อะไรที่มันไม่ถูกต้องคุณยอมหัวชนฝาเลยแหละสู้ตายไม่ยอม อะไรที่ไม่ถูกต้องหรือใครมาเอาเปรียบคุณไม่ยอมโดยเฉพาะเรื่องการเงินก็ช่วงนี้ขึ้นไพ่ดาบระวังให้ใครหยิบยืมเงินไปทวงยากหน่อยมีปัญหาหน่อยนะแต่ได้ไม่ได้แต่ต้องจี้หน่อยไพ่ดาบขึ้นนะใครยืมเงินไปต้องจี้หน่อยนะคะ ว้าวไพ่หนึ่งไม้เท้าจะมีดวงมีโชค มีโชคจากการงานมีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วยช่วงนี้นะคะโชคจากการงานก็ดีงานหยิบจับทำอะไรธุรกิจดีเห็นเงินเห็นกำไรถ้าเป็นงานในรูปแบบขององค์กรจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณมีการ แบบขยับขยายเรื่องงานมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะแต่ใบนี้ระวังหน่อยต้องเจอปัญหาเรื่องเงินหยิบยืมเงินหรืออะไรใครมาทำให้เดือดร้อนอะไรเงี้ยก็ จะมีปัญหาต้องระวังอย่าให้ใครยืมเงินดีกว่าไพ่ชุดนี้นะเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวผิดใจกันโดยเฉพาะคนสนิทนะคะ โอเคสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็รับพลังงานดีๆไปดวงคุณในช่วงเร็วๆนี้ที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ดีใจที่เราได้มาเจอกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ